นี่
เลือดเต็มเลยพ่อ
ทำไมเนื้อตัวมีแต่บาดแผลบอกครูมาสิมันเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับ ก่อนที่ข้าจะเล่าความจริงให้ฟัง ข้าจะขอแนะนำบุคคลสำคัญ นั่นคือแพรสยา เป็นคู่ชีวิตของข้ามังคยอ
เป็นคู่ชีวิต เป็นอะไรลูก
พ่อจ๋า กันธนาขอเข้าไปพักก่อนนะจ๊ะพ่อ
เจ้าบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ชีวิต ด้วยเหตุผลอันใด มังคยอ บอกครูทุกสิ่งทุกอย่างให้ครูได้เข้าใจด้วยเถิดว่าทำไมเนื้อตัวเจ้ามีแต่บาดแผล
ที่แพรสยา ได้เปิดใจ ซึ่งกันและกัน ในระหว่างทาง ข้าไปเจอราชบุตรมังโป ท่านราชบุตรมังโป พบแพรสยา เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ คือพระคู่มั่นของเขาเขาขอคืน แต่ว่า ก็เป็นเพียงพระคู่มั่น แต่ว่าข้ามังคยอกับแพรสยานั้น เป็นผัวเมียกันแล้ว ข้าจะให้องค์ราชบุตรมังโปได้อย่างไงท่านครู
เจ้าบอกผู้หญิงคนนี้ ให้นามว่าฟ้าหญิงแพรสยาคู่มั่นของ ราชบุตรมังโป
ใช่ครับ
นี่เจ้ากำลังมีปัญหามีเรื่องกับมังโปอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วท่านครู
มังคยอดูไหมลูก ว่าเจ้าเป็นคนผิด แต่ก็เอาเถอะ แต่เจ้าทำลงไปอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ สิ่งอื่นหมื่นใดถ้าครูแก้ไขได้ครูก็จะทำให้เอาอย่างนี้แล้วกัน ครูคงทนไม่ได้ที่จะเห็นศิษย์ทั้งสองคนมาฆ่าหั่นฟันกันเองไปเถอะลูก ไปหลบซ่อนหลังสำนักลานซ้อม ส่วนทางนี้ ครูสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องขึ้นอย่างแน่นอน
ครูครับ สัญญากับข้านะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ท่านจะไม่บอกใครว่าข้านั้นอยู่ท้ายสวนหลังบ้าน
ครูสัญญา
กราบลาท่านครู
ไปลูก พาคุ้มครองนะมังคยอฝากดูแลมังคยอด้วยเดี๋ยวครูจะให้ศิษย์เอายาไปให้เจ้านะมังคยอ
ไปเถอะน้อง
เกิดเรื่องวุ่นวายกันใหญ่แล้ว มังคยอกับบังโป
คงหนีไปไหนไม่รอด
ต้องมาฆ่าฟันกันเอง
ไอ้มังคยอ ท่านราชครู
อ้าว โอ้ยพระราชบุตร พอดีกำลังคิดอะไรเพลินๆตกอกตกใจหมดแล้วนี่ มายังไงเนี่ยฮะไม่ซุ่มไม่เสียง นี่จะบอกนะว่าคิดถึงราชครูใช่ไหมท่านราชบุตรแต่ต้องขอโทษด้วย ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรไว้ให้ ต้องขอโทษด้วยละกัน
ไม่เป็นไรขอรับท่านราชครู ที่ข้าพเจ้ามังโปมาในครั้งนี้ณตอนนี้ ศิษย์ระหว่างมังคยอพร้อมด้วยข้าพเจ้า ได้มีปัญหากัน เพราะว่าไอ้มังคยอเป็นชายที่เห็นแก่ตัว แย่งพระคู่มั่นนั่นก็คือแพศยา ตกลงกันไม่ได้ ข้าพเจ้ามังโปก็ได้ทำร้ายมันมาณตอนนี้ ข้าพเจ้าอยากจะถามเหลือเกิน ว่านอกจากข้าพเจ้ามังโป ใครบ้างที่มาที่นี่
ครูก็พอจะรู้ความหมาย ทะเลาะ กันเรื่องผู้หญิงใช่ไหม แต่คือว่า
ใช่
ตั้งแต่ศิษย์ทุกๆคนร่ำราในวันนั้นน่ะ ก็ไม่มีใครที่จะกลับมาก็เห็นมีแต่องค์ราชบุตรเป็นคนแรก ที่ได้กลับมาเยี่ยมเยียนในสำนักดาบ ถึงจะมาโดยบังเอิญก็ตามแต่เธอ แต่จะบอกเลยว่า เรื่องราวทั้งหมดครูก็ไม่รู้ต้นหมายปลายเหตุแต่มังคยอไม่ได้มาที่นี่นะท่านราชบุตร
ครูเป็นครูที่สอนคน ข้าพเจ้ามังโปรู้ ว่าครูต้องรักศิษย์เท่ากัน คงไม่ช่วยเหลือคนที่ผิดและปกปิดคนที่ถูกเยี่ยงข้า
ไม่มีครูสัญญา
ในเมื่อมังคยอไม่ได้มาที่นี่ งั้นข้าพเจ้ามังโป กราบลาท่านราชครู
ขอพระคุ้มครองเดินทางปลอดภัยนะองค์ราชบุตร
หยดเลือด ถ้ามังคยอไม่ได้มาที่นี่ แล้วนี่หยดเลือดใคร
ท่านราชบุตรฟังครูก่อน อย่าเอาความโกรธความโมโห จนตัวเองได้ลืมสติ มันจะไม่มีประโยชน์ไอ้เลือดเนี่ยมันไม่ใช่เลือดของมังคยอหรอกพอดีว่าเมื่อเช้าเนี่ย ครูเนี่ยอยากจะกินแกงไก่ ก็ให้ศิษย์ มันเอาไก่มาเชือดทำกับข้าวกับปลาในวันนี้มันไม่ใช่เลือดของมังคยอเลยมันเป็นเลือดไก่มังคยอไม่ได้มาจริงๆนะท่านราชบุตร ครูเนี่ยไม่ได้โกหกเลย
เลือดสัตว์เดรัจฉาน ตัวเท่ากูรู้เท่ากันมึงโกหกกู
ท่านวังโป ทำอย่างนี้มันจะไม่มากไปหรือยังไง
ก็ราชครูรักสิทธิ์ลำเอียง ช่วยเหลือคนที่ผิดแต่ปกปิดคนที่ถูกเยี่ยงข้า
คนเยี่ยงราชครูรักสิทธิ์เท่ากันไม่มีคำว่าลำเอียงแม้แต่คนเดียวจำไว้ เมื่อฟังคำพูด หยุดพัก มังโป คิดมากไปกระมัง ควรมีสติ เป็นที่ตั้ง ไม่บ้าคลั่ง ข่มขู่ นี่มึงมาหมิ่น กูมาก ต่อหน้า ฉากแสดง ถ้ากูเป็นสัตว์ จะกัดแหว โถไป มีแรงจะสู้ หัวใจผวา อุราทวิน สิทธิ์มันมาหมิ่น พูดมั่ว ไม่ดูเงาตีน ของตัว ให้มัน ข้ามหัว ข้ามหู เลี้ยงด้วยข้าวแกงมาไว้กัด ไม่น่าสอนสัตว์ เลยกู
ราชครู
เอาเถอะกูก็ยืนการไว้มังคยอนี่มาที่นี่จะฆ่าจะแกล้งไอ้กระชอน
นี่เป็นคำขู่ จากครูหรือครับ เมื่อได้สดับ เหลือแดก คำคู่จบลง ชีพคงต้องแหลก ต่างคนต่างแยกกันอยู่ สิ่งที่ครูสอน จะย้อนเข้าใส่ ไม่น่า เข้าข่ายเกี่ยวข้อง ดาบที่ให้นั้น มันจะสนอง ถ้าคิดจะรอง ต้องรู้ บุญคุณ คำคอกูขอเลิกคิด ขาดกัน ไอ้ศิษย์ กับครู จะถามอีกครั้งสุดท้าย ว่าไอ้มังคยอได้มาที่นี่หรือไม่
ฆ่ากูให้ตายไอ้มังคยอมกับนี่มา
มึงท้ากูเองนะมึงก็อย่าอยู่เลยตาย
องค์ราชบุตร
กันที่มาทำไมลูก
พ่อ นี่พระองค์ท่านกำลังจะทำอะไร กันที่มาไม่เห็นสม ที่พระองค์ท่านกำลังจะลงดาบ กับครู ผู้ซึ่งสอนวิชาความรู้มา
กันที่มา ฟังพ่อไปนะ เรื่องอะไรมันจะเกิดแม้พ่อจะตายพ่อก็ยอม สิ่งใดควรพูดก็พูด สิ่งใดไม่ควรพูด เจ้าก็อย่าบอกไปเด็ดขาด
มึงหยุดที่นี่ราชครู กันที่มา ฟังพี่ให้ดีนะ ไม่มีศิษย์คนไหนหรอกที่อยากจะเนรคุณ แต่ณตอนนี้ ไอ้มังคยอมันแย่งคนรักของพี่ ราชครูรักศิษย์ลำเอียง ปกปิดพี่ว่าไอ้มังคยอไม่ได้มาที่นี่ พี่อยากจะถามเจ้า ว่าไอ้มังคยอได้มาแพสยามมาที่นี่หรือไม่
องค์ราชบุตร นับตั้งแต่ที่ศิษย์ออกจากสำนักดาบไตร ยังไม่มีใครกลับเข้ามาที่นี่เพคะ
กันที่มา เจ้าก็คงจะรู้นะ ว่าพี่มังโปนิสัยเช่นใด
องค์ราชบุตร กลับไปเถิด อย่ามาคาดคั้นเอาอะไรจากกันที่มาเลย
ไอ้มังคยอได้พาเพสยามาที่นี่หรือไม่
พี่มังคยอไม่ได้มาที่นี่
กูถามว่ามันได้มาไหม
ไม่ได้มาเพคะ
ไม่ได้มาหรอก
ช้าก่อน พี่มังคยอ อยู่บ้านล้างที่ท้ายสำนัก
ก้ม กราบเท้า กล่าวขอโทษ ครูยาโก ที่ศิษย์สาม ทำเช่นนี้ ขอจงโปรด ยกโทษ และปราณี สิ่งที่ทำมันไม่ดี แต่จำ ใจ ขอให้ อภัย มังโปนั้น ครูมังสินทู ใช้สิทธิ์ ลบหลู่ คู่ยิ่งใหญ่ มีโอกาสทักหัวมานะคราใด จะตอบแทนให้ สมดังใจ ข้ามัง โป ถ้าข้าไป แล้วพบแพรสยา ข้าจะนำดอกไม้ธูปเทียนพร้อมด้วยพานทอง มาขอขมาด้วยราชครู แต่ถ้าเกิดว่ากูไป แล้วไม่พบแพรสยา กูจะกลับมากราบมึง ด้วยธูปเพียงดอกเดียวจำไว้
พ่อจ๋า
กันที่มา
ราชครูทนไม่ได้จึงตบไปที่ใบหน้าของลูกสาวตน
ทำไม ไปบอกกับมังโปทำไม ให้พ่อตายจะดีกว่า
พ่อ จะเห็นพ่อตายได้อย่างไร
พ่อโตจนผมสองสีกับกายต้องเป็นคนตนตระบัดสัตว์ เจ้ารู้หรือไม่ เจ้าทำอย่างเงี้ย จะบอกมังโปว่ามังคยออยู่ที่นี่ความชิบหายมันจะเกิดขึ้น
พ่อจ๋า
เรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นบ้านปลายกันไม่ใหญ่ การที่มา อย่าคิดว่าพ่อไม่รู้ว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ เอาเถอะ หนทางสุดท้ายที่จะแก้ตัวได้ ไปซะ มึงเร่งไปช่วยแพสยาและมังคยอให้จงได้ให้หลุดรอดพ้นมือของเจ้ามังโปแต่ถ้ามึงช่วยทั้งสองคนกลับมาไม่ได้ แม้ตายของกูมึงไม่ต้องมาเผาผี
พ่อ
จึงสั่งให้ผู้เป็นลูก
แพศยา เราฉันก่อน
ไปขัดขวางการ